สวัสดีครับ อ่า หนูจะมาอัปเดตน้องกระต่ายของหนูนะ ก็คือพี่ส้มนะ หนูตั้งชื่อว่าพี่ส้มนะ เพราะว่า แม่ส้มก็ได้อะ เรียกอย่างนั้น ก็คือน้องเขาได้คลอดลูกตั้งแต่วันที่ไอ้นั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคืนนึงอ่ะ ได้ยินเสียงน้องนะครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ผิด
เมื่อคืนนะครับ มาได้ยินเสียงน้องกระต่ายร้องนะร้อง
ร้องไง
ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กนะครับ เราก็สงสัยว่ามันตัวอะไร ร้องทำไม เราก็เลยเดิน
ตัวอะไรมากัดน้อง
เดิน เดินไปตรงนั้นนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ
ตรงกงตรงกง
ตรง วกงนะครับ
อืม
และจากนั้นนะครับ แม่ผมก็คิดว่าน้องตัวเกรย์อ่ะโดนฝนแล้วร้องหาเพื่อนแม่แม่คิดอย่างนั้นนะครับ แต่พอถัดมาวันรุ่งขึ้นครับ แม่มารับผมนะ แล้วแม่บอกว่า
แม่บอกว่า
น้องกระต่ายคลอดลูกจ้า
ไม่ตอนแรกแม่บอกว่าอะไรบอกว่าน้องตายสี่ตัว
น้องกระต่ายสี่ตัวตายนะ แต่ที่จริงอ่ะ กระต่ายสี่ตัวเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ตัวครับเพื่อนๆหนูกรีดร้องเลยจ้า
แล้วหนูทำยังไงแล้วหนูทำยังไงตอน คิดยังไงอะที่ตอน
คิด <laughs> กรีดเลยจ้า เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องกระต่ายเนี่ยมีลูก ก็คือเมื่อคืนใช่ไหม ที่หนูได้เล่าเอาไว้อะว่าได้ยินเสียงกรีด นั่นก็คือเสียงของแม่กระต่ายนะที่ร้อง เออเพราะกำลังตอนนั้นกำลังคลอดลูกออกมาอยู่
เมื่อคืนฝนตกปะ
เมื่อคืนฝนตกด้วยนะ เศร้านะ
น้องเปียกฝนเลยเนี่ย
น้องเปียกฝนทำให้น้องน้องนะ น้องน้อง น้องน้องเขาแบบ ตัวแค่เนี้ยตัวเข้าฝ่ามือเนี่ย เนี่ย
กี่ตัว
สี่ตัวนะคะเพื่อนๆสี่ตัว ก็ไม่รู้นะคะว่าทางร้านเขาให้อะไรมาแก่เรา
ขายกี่บาท
โอ้โหขายละ เออเป็นกี่บาทนะ จากนั้นนะครับ เออ กระต่ายนะ ก็คือกระต่ายนะ น้องแม่เขาไม่รู้ ว่า เออนี่คือลูกของตนเอง น้องเขาไม่ยอมกินนมนะ เออ
สงสัยเขาคลอดแล้ว
เขาคลอดแล้วแบบ
เขาไม่ได้
ฝนมันตกอ่ะ ฝนมันตก
เราไม่ได้ทำกรงไว้เอ้ยเราไม่ได้ทำคอกให้เขาอะเราไม่รู้ว่าเขาท้องด้วย
ใช่
ตุนรู้ไหมว่าเขาท้องไหม
หนูรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าท้องโอ้โหท้องใหญ่ขนาดนั้นเอา
เราเพิ่งจะรู้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกเพื่อนๆ
ใช่เรารู้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะว่าน้อง
แต่เราไม่รู้ว่าน้องจะคลอดเมื่อไหร่อะคือน้องมันโยเยอะ
<coughs> ใช่ อ่านะครับแค่นี้นะครับ
แล้วตุนรู้ได้ไงอะว่าเขาตัวผู้ตัวเมีย
หนูรู้เพราะว่า
เล่าให้เพื่อนๆฟังดิ
หนูรู้นะคะเพื่อนๆว่าตอนแรกหนูคิดว่าเป็นตัวผู้
ตอนแรกหนูคิดว่าน้องเป็น อืม
แต่มารู้ไปหลังกลับกลายเป็นตัวเมียเอา
เพราะอะไรว่าวันนั้นตุนอุ้มแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมไอ้ถ่ายคลิป
ถ่ายรูปลงตรงท้องใช่ไหมครับที่ผมถ่ายคลิปน้องไว้อะ
แล้วตุนบอกแม่ว่าอะไร
เออ มันคือตัวเมีย
เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นตัวเมีย
เพราะว่าดูจากจากตรงเอ่อ ไอ้นั่นตรงหม่ำมีอ่ะ
<laughs> เคไหม น้องไม่มีไข่ใช่ไหมไข่กระต่ายมันจะใหญ่มากเลยกระต่ายห้าเดือนอะ
ใช่ ใช่กระไข่กระต่ายโคตรใหญ่ ตอนนั้นเดี๋ยวผมมันหยิบรูปให้ดูนะ
very big
ทีหลัง
big big โอ เค
บิ๊กบิ๊กมากเลย บ๊ายบาย
แล้วตุน
Thank you for watching.
ดีใจ ไหม
Goodbye.